สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาวิเคราะห์อีกประมาณ สี่ คู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็น สี่ คู่ที่เหลืออยู่ของศึก ONE ที่จะต่อยกันในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะ ทุกคนก็รอดูได้เลยนะครับ ก็ สี่ คู่นี้มีใครบ้างนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเพชรทนง versus กับอาราเวอร์ดี้นะครับก็เป็นคู่ที่กู้ศรัทธากันล้วนๆนะครับเนื่องด้วยจากว่าทั้งเพชรทนงแล้วก็อาราเวอร์ดี้เนี่ยติดโทษแบนกันทั้งคู่นะ แล้วก็เพชรทนงเนี่ยครบรอบหนึ่งปีละกลับมาชกอีกหนึ่งครั้ง ก็เจอกับตัวแข็งตัวตึงอย่าง อาราเวอร์ดี้เนี่ยฮะถ้าอ่านเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งต่อยกันในกติกา kickboxing นะ ซึ่งอาราเวอร์ดี้เนี่ยเคยแพ้น็อกให้กับน้องโอด้วยนะครับ ซึ่งเพชรทนงกับน้องโอเนี่ยซ้อมอยู่ที่ค่ายของซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับ ก็ซ้อมด้วยกันเนี่ยแน่นอนว่าทวนเชิงกันมาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ซึ่งอาราเวอร์ดี้เนี่ยก็โดนน้องโอจ้วงไปเนี่ยยับเลยนะครับ ไหนจะโดนการเตะของน้องโออีกเนี่ย ก็บอกเลยว่าวันนั้นก็เจ็บไปไม่น้อยเหมือนกันแต่น้องโอก็เจ็บหนักอยู่นะ หัวเหือแตกหมดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ประมาทไม่ได้นะครับกับอาราเวอร์ดี้เนี่ยเนื่องด้วยจากว่าส่วนสูงที่เยอะแล้วก็การเข้าออกที่รวดเร็ว ลูกมั่วลูกยัดของพี่แกเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่เพชรทนงฮะเป็นนักชกที่ต่อยได้แบบรัดกุมมากนะครับ เป็นนักชกที่การ์ดสวยยืนมวยนิ่งสุดๆ แล้วก็เป็นนักชกที่รอดักรอโต้จังหวะสองเนี่ยทำได้แบบคมกริบมาก แล้วก็ลูกจุกจิกลูกถี่เนี่ยเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่อาราเวอร์ดี้จะเอาลูกมั่วลูกยัดมาสู้กับเพชรทนงเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากอยู่ครับ แล้วผมมั่นใจเลยว่าโดนซ้ายเพชรทนงเนี่ยหวดยับแน่นอนนะครับ ผมมองเลยว่าแบบโอ้โหโดนหวดเละเทะแน่นอนนะฮะอาจจะไม่มีน็อกไม่มีนับกันเกิดขึ้นครับ แต่ว่าทางเพชรทนงเนี่ยน่าจะมีโอกาสเอาชนะไปได้เมื่อครบทั้งสามยกนะ แต่ถ้าหวังน็อกหวังนับหวังเอาชนะเนี่ยไปดูทางฝั่งของอาราเวอร์ดี้ได้เลยนะครับ ว่าจะมีลูกผีจับยัดลูกพระเจ้าแบบ ช่วยด้วยข้าขอร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะอยู่ที่อาราเวอร์ดี้นะ แต่ถ้ายืนครบสามยกยังไงก็ต้องออกที่เพชรทนงอยู่แล้วครับ เพราะว่าทรงมวยฟอร์มมวยมันแตกต่างกันเยอะนะครับ มันดีกว่ากันเยอะนะ ก็วิเคราะห์กันไว้แบบนี้นะครับสำหรับคู่นี้ มาดูคู่ต่อไปครับ ระหว่างขวัญใจเด็กช่างอย่างปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม versus กับลาฟี่โบฮิกนะฮะก็พูดกันตามตรงว่าลาฟี่เนี่ยเป็นเจ้าประจำของวันลุมพินีเลยมาต่อยมวยบ่อยมากนะครับ ล่าสุดก็คือเพิ่งแพ้อ่า ใครนะ ที่หน้าหล่อๆครับหล่อๆเหมือนตะวันฉายอะชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วยอดไอคิวนะครับแพ้ยอดไอคิวไป แล้วก็มาเจอกับปกรณ์พีเคผมก็พูดได้เลยว่าแพ้ปกรณ์อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับลาฟี่ใครจะบอกว่าเฮ้ยปกรณ์ ไม่ได้ต่อยนานแล้วปกรณ์แบบเป็นนักชกแบบเฮ้ยขาลงแล้วนะฮะก็ดูอายุอานามทั้งปกรณ์แล้วก็ลาฟี่เนี่ยอายุพอกันเลยปกรณ์แค่สามสิบสามเองลาฟี่สามสิบสองนะครับมันอยู่ติดกันเลยอายุมันไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็ถ้าปกรณ์ยังต่อยฟอร์มดียังฟิตซ้อมมาดีเหมือนในอดีตนะครับย้ำว่ายังฟิตซ้อมมาดีเหมือนในอดีตนะผมมั่นใจว่าลาฟี่เอาปกรณ์ไม่ลงครับปกรณ์นี่คือเตะหนักมากนะครับโดยเฉพาะการหวดขาเจาะยางเนี่ยโอ้โหหวดทียางแทบระเบิดนะฮะไหนจะเป็นหมัดฮุกซ้ายสั้นๆที่เรียกได้ว่าแม่นยำสุดๆนะครับปกรณ์นี่ต่อยมาทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นมวยไทยนะครับนวมเล็กมวยคาดเชือก เอาดิปกรณ์นี่หวดมาหมดแล้วเพราะงั้นมานวมเล็กไฟแรกในวันผมมั่นใจเลยว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับปกรณ์นะครับเมื่อเจอนวมเล็กเนี่ยไม่น่าจะสะดุ้งแน่นอนถ้าไม่เจอลูกหีจับยัดจากลาฟี่นะครับโบฮิกเนี่ยโดนจุ้งจ้วงจังๆอีกรอบนึงเนี่ยก็นะครับอาจจะส่งปกรณ์ไปนับได้แต่ผมมั่นใจว่าปกรณ์เอาอยู่นะครับก็ดูจากสไตล์การชกของปกรณ์แล้วมันดุดันน่ากลัวมากแล้วก็ต่อยมวยได้สนุกสนานอีกหนึ่งคนก็มั่นใจเลยว่าปกรณ์มาต่อยในวันเนี่ยจะกลายเป็นนักชกอีกหนึ่งคนที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของรายการวันไปอีกนะครับก็จะเรียกฐานฐานแฟนคลับเนี่ยได้อีกเยอะเลยแล้วผมก็มั่นใจว่าปกรณ์เนี่ยจะกลายเป็นนักชกแม่เหล็กอีกหนึ่งคนในประเทศไทยนะครับน่าจับตาดูมากไฟนี้ก็มองว่าน่าจะผ่านลาฟี่โบฮิกมาได้นะครับอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลาฟี่นะครับก็มีข้อไว้แบบนี้นะฮะทุกคนก็บนเวทีอาจจะเป็นจริงตามที่ผมพูดหรืออาจจะไม่เป็นจริงก็ได้รอดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่ามันแน่นอนนะครับคู่ปกรณ์มากันครับคู่ต่อไปครับยอดเหล็กเพชร versus กับคมอาวุธครับคู่นี้ก็โอ้โหมันดูกันยากมากทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูสีกันคมอาวุธเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ทำฟอร์มมาดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับส่วนยอดเหล็กเพชรเนี่ยหายไปนานในระดับหนึ่งเหมือนกันหลังจากที่แพ้ ค่าย พี เค ไปชื่ออะไรนะเมืองไทยเนี่ยครับแพ้เมืองไทยไปเนี่ยก็มองได้อย่างชัดเจนว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยภาษีทางด้านชั้นเชิงมวยเนี่ยหรือว่าการผ่านมวยมาเนี่ยมันดีกว่าคมอาวุธแน่นอนนะครับก็เคยเอาชนะไอ้อะไรนะที่ต่อยกับรถถังล่าสุดอะ ชื่ออะไรนะเดนิสพูลิสไปได้นะเออผมก็ยังมองว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่านะครับก็ถ้าเช็คจากฟอร์มประมาณนี้แต่บนเวทีมันก็ไม่แน่อะไรมันเกิดขึ้นก็ได้แต่คมอาวุธถ้าเอายอดเหล็กเพชรไม่ลงนะฮะก็อาจจะอยู่ที่ยอดเหล็กเพชรก็ได้แต่ยอดเหล็กเพชรเป็นนักชกที่มีข้อเสียใหญ่อยู่ข้อนึงนะครับคือ เป็นนักมวยที่ช้าช้าจริงๆอาวุธหนักอาวุธแรงจริงแต่ช้าช้าเหลือเกินต่อยไปหมัดหนักนะครับหมายถึงว่าหมัดตัวเองเนี่ยหนักหนักเหลือเกินนะครับออกนี่ทีหนืดมากเออเป็นนักชกที่โอ้โหทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับแต่ว่าแข็งแรงแข็งแกร่ง feel แบบรถถังฝั่งธนนะครับชนได้หมดทุกตัวจริงๆรถถังก็เอาไม่ลงนะฮะเมืองไทยที่ว่าแบบแน่ก็ยังเอายอดเหล็กเพชรไม่ลงเหมือนกันก็เป็นนักชกที่ศอกดีหนึ่งคนก็มั่นใจว่าแลกกันมันกับคมอาวุธแน่นอนแต่ดูแล้วว่าคมอาวุธอาจจะต้านทาน ความรุนแรงของยอดเหล็กเพชรหรือความอึดทรหดของยอดเหล็กเพชรเนี่ยไม่ได้นะครับผมมองแล้วว่าอาจจะต้านไม่อยู่นะอยู่ที่ว่าคมอาวุธเนี่ยจะมี speed ความเร็วเนี่ยได้ดีแค่ไหนถ้าเร็วกว่าหลายกิ๊กเลยก็อาจจะเอาชนะ ยอดเหล็กเพชรไปได้ครับคู่นี้วัดกันที่ความเร็วของคมอาวุธนะครับส่วนความทรหดอดทนเนี่ยอยู่ที่ยอดเหล็กเพชรและดูว่าคมอาวุธเนี่ยจะเตรียมแผนการต่อยยังไงถ้าตีหัวเข้าบ้านก็ไม่แน่ครับอาจจะเอาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรไปได้เนื่องด้วยจากว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยค่อนข้างที่มีความช้าเป็นทุนเดิมแต่อึดถึกทนโดนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคมอาวุธเร็วมีโอกาสเอาชนะครับแต่ถ้าคมอาวุธมาความเร็วพอๆกับยอดเหล็กเพชรนะแล้วก็มายืนซดยืนแลกยืนโต้ยืนตั้งรับกันเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเข้าวินยอดเหล็กเพชรแน่นอนนะครับก็อยู่ที่แผนการของคมอาวุธละคู่นี้วิเคราะห์ไว้แบบนี้นะครับขอไม่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ละกันเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าคมอาวุธเนี่ยจะเอามาในรูปแบบไหนนะฮะขอมองเป็นสอง work แบบนี้ละกันเนาะทุกคนก็รอดูบนเวทีว่าถ้าออกทางฝั่งรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านคมอาวุธได้แน่นอนครับถ้าออกแบบลูกยืนบวกยืนยืนยัดยืนแลกกันเนี่ยน่าจะไปทางฝั่งยอดเหล็กเพชรครับมาฮะคู่สุดท้ายครับที่เรายังค้างกันอยู่นั่นก็คือป้อมเพชร นะฮะ versus กับสุริยันเล็กครับโอ้โหคู่นี้ไฟที่แล้วโอ้โหนับกันเป็นสิบสิบนับนะฮะล่วงกันเป็นว่าเล่นนะครับเป็นมะม่วงล่วงจากต้นยับยับเลย นะครับแม้ว่าสุริยันเล็กเนี่ยจะหมัดหนักแค่ไหนป้อมเพชรหมัดคมเท่านั้นครับโอ้โหคู่นี้ไล่กันแบบดุเดือดสนุกสนานมากในไฟที่แล้วนะซึ่งป้อมเพชร เอาชนะไปได้ครับผมก็ พูดกันตามตรงว่าดูกันแทบไม่ออกจริงๆมันเดินบวกเดินยัดกันแบบเมามันจริงๆเนี่ยครับก็ถ้าในสายตาผมในการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมมองว่าไฟนี้น่าจะไปตกอยู่ที่สุริยันเล็กนิดๆหน่อยๆนะครับมันสูสีกันมากซึ่งคู่นี้ขอพูดไว้แบบคร่าวๆแล้วกันนั่นก็คือ ถอดสมองดูได้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวเดินบวกเดินยัดกันเองนะครับไม่ต้องมีการวางแผนการเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นมาร่างกายเอามาทุบกันอย่างเดียวนะครับฟิตร่างกายมาเต็มร้อยแล้วเอามาหวดกันบนเวทีคู่นี้มันจะออกมาเป็นแนวๆนั้นเลยแต่ป้อมเพชรเนี่ยจะมีสมองมวยที่เยอะกว่าชั้นเชิงมวยที่เหนือกว่าแต่ก็ไม่แน่ครับว่าจะต้านทานความหนักรุนแรงของสุริยันเล็กเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับก็รอดูกันบนเวทีแล้วกันรอบนี้แต่ดูแล้วว่าสุริยันเล็กมีภาษีดีกว่าป้อมเพชรนิดๆนะครับในไฟนี้นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอาจจะผิดก็ได้คู่นี้เพราะว่าผมไม่มั่นใจจริงๆมันดูเอามันจริงๆนะครับคู่นี้ก็รอดูนะครับผมขอให้ไปทางสุริยันเล็กประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแล้วก็ป้อมเพชร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าถ้าป้อมเพชร ไม่อึดเหมือนไฟที่แล้วแล้วโดนแล้วมีอาการเนี่ยผมว่าแพ้สุริยันเล็กแน่นอนคู่นี้ใครถอดใจคนนั้นแพ้ครับวัดกันที่หัวจิตหัวใจและร่างกายล้วนๆนะคู่นี้คือเอามาทุบกันล้วนๆฮะ ดูกันราวๆประมาณนี้ดูเอามันทุกคนคู่นี้ดูเอามันจริงๆนะฮะก็วิเคราะห์กันครบแล้วนะครับก็ทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงคิดว่าใครจะชนะนะครับในสี่คนนี้แต่ผมมั่นใจว่า ประมาณสามในสี่คู่เนี่ยผมน่าจะถูกอยู่นะครับก็รอดูว่าจะเป็นจริงตามที่โอมพูดไหมนะครับทุกคนดูสนุกนะครับใครจะไปแทงไปอะไรกันก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นห่วงกันจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์บนเวทีมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ผมย้ำเสมอนะครับว่าทุกคนอย่าเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงนะอย่าเชื่อผมและอย่าเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์กันสนุกสนานเรามาคุยกันแบบสนุกสนานนะครับอันนี้ก็ไม่ส่งเสริมนะแต่ก็พูดให้กับทุกคนได้เข้าใจกันก่อนนะครับก็ใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามด้วยนะครับใครที่ พร้อม support ผมอยากสมัครสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกผมได้เลยนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็ใครที่คิดว่าคู่ไหนชนะเพราะอะไรพิมพ์มาบอกโอมได้เลยนะครับเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เดี๋ยวจะอัพลงให้แบบรวดเร็วเลยนะครับเนื่องจากว่าเวลามีน้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ